แต่ในรอบนี้นะฮะผมนั้นมีความแค้นส่วนตัวนะฮะกูแค้น
กูแค้นไอ้เหี้ย
อุ้ยโอ้โหเหี้ย ใครรู้จักอันนี้บ้างฮัลโหล และนี่คือ Auto-Tune ในสมัยก่อนนะฮะโคตรจะเท่เป็นไงเพิ่งเคยเคยเห็นข้างในมันครั้งแรกนะกูเกิดมายี่สิบกว่าปีนี่เพิ่งเคยได้เห็นใครซื้อพาเจ๊งไปนะครับผมแนะนำนะครับให้ตีให้ครบพันไม้นะแล้วเดี๋ยว skill คุณจะถูกปลดล็อกนะครับ perk ส้นตีนที่เกี่ยวกับความเจ๊งนะฮะจะหายไปอะไรวะกูว่าไม่ใช่ปลาช่อนแล้วตัวเหี้ยโอ้โหแม่งจบเลยโอ้แม่งตัวเงินตัวทองขยับอยู่ข้างในผมก็นึกว่าปลาช่อนแม่งจิบหรือปลามันเคลื่อนเว้ยกัดแบบไม่ให้ซุ้มให้เสียงแล้วไม่ได้อัดคลิปด้วยน้องมันเห็นคาตาอยู่
แจ็ควัดโคตรแรง
พาเจ๊งเจนสี่กูกัดโคตรระแวงอ่ะจังหวะไม่อัดเนี่ยกัดดี กูจะปลดกล้องออกจากอกแม่งดันลงพื้น กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับอยู่กับผม แจ็คกี้แจ็คกี้ฟิชชิ่งครับผมสวัสดีครับผมนะแจ็คพาเจ๊ง โอ้ยนะแจ็คเด้าแล้วเว้ยนะแจ็คตอกกล้องแล้วเว้ยโอ้ยตายเถอะ
เหมือนมึงเหวออะ
ไงพอใจมึงยังอ่ะก็กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆนักตกปลาทุกคนกันด้วยนะฮะวันนี้นะฮะเราจะมาทำการ fishing ข้างทางกันอีกเช่นเคยนะครับแต่ในรอบนี้นะฮะผมนั้นมีความแค้นส่วนตัวนะฮะกูแค้น
กูแค้นไอ้เหี้ย
จากคลิปก่อนหน้านี้นะฮะผมไปตกปลากับคุณปืนมานะฮะแล้วผมทำหลุดสองตัวนะฮะ อุ้ย อื้อหือ โอ้กัดไม่โดนไอ้เหี้ยเอ้ยจบเลยเออเนี่ย อุ้ยขาดไอ้เหี้ย ผมก็เลยคิดว่าผมจะมาซ้ำหมายเก่านะฮะก็เอาง่ายๆว่าซ้ำหมายเก่าแล้วมันจะเหงาได้ไงนะคำพูดนะยูนะฮะนะวันนี้เราก็จะมาลองซ้ำหมายเก่ากันนะฮะแต่ก่อนที่จะมาซ้ำหมายเก่านะฮะตอนนี้ผมขับรถมามั่วเลยนะฮะแล้วก็มาเจอจุดหนึ่งที่น่าสนใจมากคิดว่าเดี๋ยวจะมาลองตีปลาคือไล่ตีไปเรื่อยๆตอนนี้ผมไม่รู้ว่าผมอยู่ที่ไหนผมไม่ได้เปิดโลเลยเข้ามาในจุดที่คนมันน้อยๆคิดว่าคนมันไม่เข้ากันมาหรือมันเข้ามากันไม่ได้นะฮะณตอนนี้ที่ผมอยู่นะฮะบรรยากาศคือแบบโอ้โหแบบวังเวงมากมึงเห็นไหมแบบผีหลอกวิญญาณหลอน หนีไปไหนไม่รอดหรอกฉันจะเอาตูดเธอไปทุกที่
แม่
ช่วงนี้นะฮะผมเนี่ยค่อนข้างจะติดเกมมาก ติดเกมนะฮะอ่ะก็ มาวันนี้เอาเป็นว่าช่างแม่งนะฮะจะเรื่องกงเรื่องเกมเรื่องเกย์อะไรก็ช่างมันนะฮะมาวันนี้เดี๋ยวเรามาตกปลาข้างทางกันนะครับผมโดยวันนี้นะครับผมจะเล่นโดยใช้เหยื่อกบยางพาเจ๊งนะฮะอ่าเจนสี่นะฮะก็ต้องบอกว่า กำลังจะลงขายแล้วนะครับสามารถไปหาซื้อกันได้ที่ร้านค้าทั่วไปนะครับและใน บี พี โอ นะครับผมแสดงความยินดีกับ JKF หน่อยนะฮะได้ขายของใน บี พี โอ แล้วนะฮะณตอนนี้นะฮะก็กำลังจะทำออเดอร์ส่งแล้วนะฮะกบยางพาเจ๊ง Gen สี่นะครับที่ลงขายเร็วๆนี้นะฮะผมก็ได้ทำการเปลี่ยนสีใหม่นะครับอ่ะกูเปลี่ยนอีกแล้วเปลี่ยนสีใหม่นะครับแล้วก็เปลี่ยนแพ็กเกจใหม่นะครับผมแพ็กเกจดูดีขึ้นกว่าเดิมนะฮะอยากให้คุณซื้อไปแล้วคุ้มค่าได้มากที่สุดนะครับความสวยงามนะครับส่วนกูนั้นตอนทำก็กำลังจะตายแล้วนะฮะอันนี้ก็จะเป็น Gen สี่ รุ่นแรกๆนะก็คือสีเขาก็จะเป็นประมาณนี้แหละนะแต่ตัวใหม่เนี่ยสีจะไม่ใช่อย่างนี้นะทุกคนมันจะเป็นอีกแบบหนึ่งมันก็เป็นสีแดงเหมือนเดิมแต่ว่าพวกลูกเล่นแบบลายสีอะไรเงี้ยจะเปลี่ยนไปนิดหน่อย ใครที่มีตัวเก่าอยู่แล้วก็โคตรเฟี้ยวนะใครมีตัวส้มกับตัวตัวสีทองอะเฟี้ยวจัดมึงเชื่อไหมล่ะว่ากูเป็นเจ้าของกูยังไม่มีเลย ฮะ กูยังไม่ทำใช้เลย มาวันนี้ลุยกันหนึ่งวันนะครับเอาพาเจ๊งเจนสี่มาลุยล้างแค้นไม่รู้ว่าวันนี้กูจะล้างแค้นได้หรือเปล่าหรือกูจะกลับไปแค้นเหมือนเดิม โอ้ยแหนหนานะเนี่ย แหนหนาๆอย่างนี้นะครับเล่นพาเจ๊งนะครับให้เคาะปลายคันนะครับสั่นดิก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 กดปลายคันลงนะครับเลียดกับให้สายมันเลียดกับน้ำนิดนึงนะครับเพื่อสร้างแรงและ action นะครับ ทำให้แหนสั่นหนักกว่าเดิมนะฮะถ้าปลาเห็นก็ มันจะล่อปลาได้ดีนะฮะไอ้แบบนี้ใช้ได้กับเหยื่อทุกตัวไม่ว่าจะเป็นเหยื่อกบยางตัวไหนใช้ไปเลย โดยเฉพาะสองใบหลิวถ้าเป็นสองใบหลิวนี่จะลั่นมากจะใช้ดีมากไอ้ที่ทำไมมันกูหลอนๆว่ากูเดินเข้าไปนี่กูจะไม่โดนใช่ไหมเนี่ย หมายสวยนะ น่าเอาเรือมาลง อากาศตอนนี้ก็ร้อนมากเลยนะฮะ เป็นบ่อเป็นเวิ้งนะฮะมีจุดตกปลาด้วย หมายทรงอย่างกับมีชะโดจิบเลย ดูดิมีชะโดเปล่าวะ โอ้โห โอ้โห พ่อมึง หมายมันสวยมากเลยอะผมมามั่วๆเนี่ยหมายเหมือนมีชะโดเลยแต่ผมยังไม่เห็นชะโดจิบเลยนะครับน่าใช่เปล่าก็ไม่รู้ มองไม่ทัน น่าเอาเรือลงมากเลยทุกคนแต่ผมยังไม่รู้ไงมันมีปลาอะไร มองก่อน เห็นเหมือนปลามันจิบอะแต่มันปลาอะไรก็ไม่รู้ผมมองไม่ทันตลอดเลย อุ้ยโอ้โหเหี้ย อ้า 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 ไปเดี๋ยวเราย้ายหมายนะฮะตรงนี้เงียบเหงาไม่ค่อยมีอะไรเดี๋ยวย้ายไปไอหมายที่กูแค้นกันดีกว่าทุกคนไปเพื่อนๆครับ ผมมาเจอสิ่งที่น่าสนใจ ใครรู้จักอันนี้บ้าง ปัจจุบันอันนี้ก็ยังมีถูกใช้งานกันอยู่นะครับในบ้านเรานะคล้ายๆเขาเรียกว่าอะไรนะ แทงน้ำอะไรอย่างเงี้ยเอาน้ำขึ้นมาเก็บไว้แล้วก็ใช้แรงดันข้างบนแบบว่าแรงโน้มถ่วงอะฟิสิกส์อะแบบดันน้ำลงมาอย่างเงี้ยเวลาปล่อยน้ำกระจายให้ในหมู่บ้านหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ตัวนี้แหละครับที่จะเป็นใช้แทนปั๊มน้ำนะสมัยสมัยก่อนนะที่นิยมใช้กันสมัยนี้ก็ยังพอมีใช้กันอยู่นะครับถ้าเป็นในหมู่บ้านในบนดอยหรืออะไรเงี้ยก็น่าจะมีอยู่แถวบ้านผมที่สุรินทร์เลิกใช้แล้วนะครับปัจจุบันเรามีเครื่องปั๊มน้ำกันละโอ้โหใครเขามาทิ้งขวดอะไรวะเนี่ยผมไม่เคยเห็นข้างในมันเลยนะเว้ยเนี่ยเพิ่งเคยเคยได้เห็นข้างในมันครั้งแรกเลยอันนี้คือเขาใช้เครื่องไอ้นั่นตัดเลยไอ้ใช้แก๊สผ่าออกเลยนะ โอ้ ฮัลโหล โอ้ อาราบาเลย
ไอ้สัตว์มึงเป็นเหี้ยอะไรมากวะเนี่ยเสียเส้นเสียสติเลย
และนี่คือ auto-tune ในสมัยก่อนนะฮะ โคตรจะเท่เป็นไงเพิ่งเคยเคยเห็นข้างในมันครั้งแรกนะกูเกิดมายี่สิบกว่าปีนี่เพิ่งเคยได้เห็นโอ้โห ไปตกปลาต่อ ผมไม่เคยเข้ามาลึกขนาดนี้เลยนะครับเอาใครแม่งกินขนมวะโอ้เปิดหมายใหม่ครับทุกคนโอ้ หมายยังสวยกูไปอยู่ไหนมาเนี่ยเวลาใส่รองเท้าลุยตกปลาผมแม่งไม่ถนัดว่ะเฮ้ยมันมีสายเอ็นด้วยเว้ยแสดงว่ามีคนมาตกขออนุญาตถอดรองเท้าครับเป็นเด็ก aggressive เป็นอีสานไฮบริด นี่ตรงนี้น่าสนใจมากเลย ล่มๆ เฮ้ยคือน้ำอะไรวะ เฮ้ย ผมเห็นคลื่นขยับนิดนึงนะแบบอ่อนๆมากอะ มองในฟุตเทจคือไม่เห็นแน่นอนแต่ตาผมมามองเห็นตอนนี้ ตีโคตรยากเลย โอ้โห บรรยากาศดี น่านอน เฮ้ย อะไรวะกูว่าไม่ใช่ปลาช่อนแล้ว ตัวเหี้ย โอ้โห แม่งจบเลยอะไรของมึง โอ้แม่งตัวเงินตัวทองขยับอยู่ข้างในผมก็นึกว่าปลาช่อนแม่งจิบหรือปลามันเคลื่อนเว้ยแบบหญ้ามันขยับนิดนึงนิดนึงอย่างเงี้ยจบเลยตัวเงินตัวทองนะฮะ นะฮะวิธีการเล่นพาเจงนะครับไม่ยากครับ ปลากัดวัดแรงๆนะฮะ ออกแบบมาเพื่อให้มึงวัดแบบแรงควายบรรยากาศร่มรื่นมากครับเย็นสบายแดดเบาๆกว่านี้หน่อยผมบอกเลยตั้งแคมป์ โอ้มันมีร่องรอยของการแบบหญ้าเหมือนโดนเหยียบอะ แสดงว่าก็มีคนคิดเหมือนผมอะ ขับเข้ามาข้างในอีก โอ้โหหมายสวยอีกแล้วครับท่านผู้ชมเปรียบเทียบโอ้โหกูเห็นขวดกูเห็นซองกาแฟด้วยมันไม่ได้มีแค่กูคิดแล้วแหละคนอื่นก็คิดเหมือนกัน เออ มาสิมาสิปลาช่อนมาสิมากัดเหยื่อจ้าคลื่นอะไรวะอ้าวอาเจ๊ง มึงอย่าทำอย่างนี้ดิเออไอไอตัวสีแดงที่ใช้อยู่นี่อาคมมันถูกปลดแล้วมึงตีหนึ่งพันไม้เพื่อปลดล็อก skill นะใครซื้อพาเจ๊งไปนะครับผมแนะนำนะครับให้ตีให้ครบพันไม้นะแล้วเดี๋ยว skill คุณจะถูกปลดล็อกนะครับ perk ส้นตีนที่เกี่ยวกับความจริงนะฮะจะหายไปตีให้ครบพันไม้นะครับซื้อไป เนี่ยทีนี้กูก็มีข้ออ้างแล้วถ้ามึงเอาไปใช้แล้วไม่ได้ปลากับพวกมึงเล่นแล้วมีปัญหากูจะได้กวนส้นตีนมึงว่ามึงตีไม่ครบพันไม้อะเป็นไงการตลาดกูโหดป่ะการตลาดกูดีป่ะคุณต้องตีให้ครบพันไม้ก่อนมันถึงจะทำงานกูก็สรรหาคำพูดสรรหาอะไรไปเรื่อยนี่นี่เนี่ยมันมีไม้ด้วยทุกคนปักเอาไว้คือแบบว่ายังสดๆอยู่เลยเนี่ย ยังสดๆอยู่เลยเนี่ยอ่ะสดแค่ไหนดูกูให้มาดูเนี่ย มึงดูยังมีไอ้นี่อยู่เลยเนี่ยกิ่งเล็กๆเนี่ย สดมากเลยเนี่ยไม่วันก่อนก็สองวันก่อนนะ เนี่ย น่าจะเล่นหน้าดินหย่อนเฮ้ยน่าสนใจว่ะตรงเนี้ยสนใจวะสนใจวะหน้าดินวะทุกคนแถวเนี้ยหมายนี้ต้องหมายปลาช่อนเว้ยทุกคน เราต้องลอบปลาช่อนเอาเลือดสดมาสาดแล้วก็ เกี่ยวเหยื่อ เงียบเหงาเลย ว่าอยู่ทำไมไอ้นี่มันไม่ออกดูนะครับเพื่อนๆสภาพเหยื่อที่ผมใช้มึงดูดิ <laughs> ผมก็ยังใช้อยู่นะครับมันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคือแบบแค่ตัวเบ็ดมันทิ่มเข้าไปใน body นะครับก็ยังฝืนใช้อยู่มันก็ยังใช้ได้นะสภาพปากก็ยังปกติอยู่นะ ไม่ได้เป็นอะไร แต่ถ้าปากเจ้าของอะแม่งปากดีแน่นอน
ตบกูทำไมอ่ะ
ไอตัวนี้คือผมวัดปลามาไม่รู้กี่ตัวแล้วนะที่แบบว่าเอาไปลองเล่นมาแล้วก็ไปตกเล่นอย่างเงี้ยได้ปลาได้อะไรอย่างเงี้ยพังแล้วพังอีกอะใช้ได้อยู่นะกบยางก็ยังไม่ซ่อมนะครับมันซ่อมได้นะ ผมมีน้ำยางทำอยู่แล้วก็เดินตรงไปข้างหน้านะครับมันตันแล้วเพราะว่าผักตกนี่เต็มเลยที่ผมมองเมื่อกี้แต่ว่าไอ้ตรงนู้นนู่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 นเดี๋ยวผมซูมให้ดูนะฮะน่ะไอ้หลังต้นไม้พวกนั้นน่ะมันจะมีหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจจริงๆอะเปิดโลดูได้นะครับแต่กูไม่เปิดอะตอนนี้กูว่ากูย้ายหมายดีกว่านะครับเดี๋ยวเราไปหาตกข้างหน้ากันต่อไปนะฮะว่าจะมีตัวหรือเปล่า ใครดูดเนื้อไว้เฮีย
ทำไมทำตัวแบบนี้
เฮ้ยโอ้โห แม่งตีไปปุ๊บแม่ง หนีเลย โดนกระบาลพอดีเลยมั้ง เอาละครับพวกคุณคงสงสัยว่าทำไมถึงมีไอ้รูปเด็กกระโปรงคนนี้ขึ้นมาคืออย่างนี้ครับผมต้องขอเล่าไว้ก่อนว่าหลังจากที่ผมเนี่ยย้ายหมายมานะครับเพื่อที่จะมาตีหมายที่ผมจะมาล้างแค้นเนี่ยผมเนี่ยได้ทำการเก็บกล้องอัดของผมเนี่ยไว้ในกระเป๋าเพราะว่าผมอยากขับรถชิวๆทีนี้เนี่ยประเด็นก็คือพอผมมาถึงที่หมายเนี่ยผมก็ลองตีประมาณสักไม่ถึงห้าไม้อะลองตีไปตีมาผลปรากฏว่าอะไรรู้ไหมครับคือปลาแม่งมากัดแล้วจังหวะทุกอย่างแม่งรวดเร็วมากมันเร็วมันแบบมันเร็วมากๆในจังหวะนั้นคือผมไม่คิดอะไรแล้วว่าผมแม่งวัดปลาเลยอะแล้วพวกคุณก็ไม่ต้องแปลกใจเลยว่าทำไมไม่มี footage ตอนผมวัดปลาคือกล้องมันอยู่ในกระเป๋าแล้วผมแม่งเดินตีอยู่อะผมคิดว่าแม่งไม่กัดแน่นอนหรือไม่แม่งก็กัดยากมากๆนะแต่กลับเป็นว่ามาตีไม่กี่ไม้นะไม่ถึงห้าไม้แม่งซัดเลยอะ ไว้สัตว์เอ้ยแม่งตอนกูมีกล้องติดอกเปิดไว้อยู่มึงก็เสือกไม่กัดมากัดตอนที่กูเก็บกล้องเรียกว่าอะไรถือเคสเหรอ ทุกคนครับ จังหวะเมื่อกี้อยู่ดีๆกัดแบบไม่ให้ซุ้มให้เสียงแล้วไม่ได้อัดคลิปด้วย <laughs> มีน้องๆมาตกปลาด้วยนะฮะน้องๆมันเห็นคาตาอยู่
แจ็ควัดโคตรแรง
โอ้โหเสียวไหมครับ นี่กัดไปแล้วโอ้พาเจ๊งเจนสี่ดูกัดโคตรระแวงอ่ะ ส่งไปแป๊บเดียวเองนิดเดียวขย้อนเร็วพวกนี้กัดปุ๊บรีบวัดเลยนะตัวนี้เท่าไหร่หกเจ็ดขีดนะปลาช่อนนะฮะ โอ้โหถ่ายรูปแอคก่อนแอคเพื่อนก่อน
เอามาดิ มาดิ มาดิ ก็มาดิ มาดิ มาดิ
เสียดายไม่ไม่ได้ไม่มีจังหวะวัดโอ้โหถือเคสได้ไงไม่เอาถุงมาเออเฮ้ยเองเองเอาไปปะเออเดี๋ยวเองเอาไปดีกว่าพี่ไม่เอา มาตัวนี้ก็ไปนะฮะไปอยู่กับน้องเขาซะ เบ็ดพริก จังหวะไม่อัดเนี่ยกัดดีอัดปุ๊บเงียบกิ๊บปลา โอ้ย เรียบร้อยนะฮะพาเจ๊งเจนสี่สร้างเรื่องเลย อ่ะเดี๋ยวใส่ในกระชังเองก่อนก็ได้น้องก็เห็นกบนะครับตัวใหญ่มากไหมพี่มองไม่ทันน่าจะฮุบเหยื่อไหวปะล่ะมันเหยื่อเราใหญ่กว่าปากมันหรือเปล่ามีหนึ่งโออยู่ เดี๋ยวเอากบยางพี่ตุ้มกับ แจ็คกี้ไปแล้วก็ล็อกเก็ตจิกเหยื่อยางอ่ะเอาตะโขงไปได้ไหม เอาไปเลยสามตัวกับตัวเบ็ดหนึ่งโอ ประมาณนี้เฮ้ยเฮียอ้าว อ้าวแม่งหายเลยทีนี้เอานี่ไงโอ้โห ยิงมองยากๆอยู่ไอ้ที่เล่นอยู่เป็นเหยื่อหลุด คิว ซี เนี่ยพาเจ๊งหลุดหลุด คิว ซี เองเชื่อไหมว่าไอ้ตัวที่ได้เมื่อกี้ก็คือตัวแรกที่มาที่เนี่ย เนี่ยตัวแรกมาตกที่นี่ประมาณสามสี่ครั้งไอ้นั่นน่ะตัวแรก เอาขึ้นไม่ได้ไม่หลุดก็ขาดอะส่วนใหญ่จะขาดที่แบบโดนกัดปุ๊บขาดขาดขาดเนี้ยอ่ะก็นะฮะทุกท่านต้องบอกว่าวันนี้นะฮะผมได้มาหนึ่งตัวนะฮะกูไม่เจ๋งละเว้ยวันนี้อากาศมันร้อนมากห้าโมงกว่าแล้วนะผมก็กลับมาบ้านนะครับก็ไม่รู้ว่าจะไปหมายไหนต่อแล้วนะฮะก็เลยกลับมาบ้านดีกว่านะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ให้กับผมด้วยนะครับและก็ฝากกบยางพาเจ๊งไว้ด้วยนะครับรวมถึงเสื้อ JKF นะครับผมเร็วๆนี้มาแน่นอนครับผมสำหรับกบยางไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมจะเป็นอะไรคอยว้ากันอีกทีเด้อ อุ้ย อุ้ย